เรื่องห้างแบบว่าปะยากันคักแน่รอวอะนี่บหมละปะแล้วปะห้างแล้วอันทั้งทั้งนั้นกับมาคุยเนยบร้อยรอวอโดยโอ้เรื่องรถแปบได้น่ะรถรถรถพอแม่แต่ว่าเลามาให้พี่น้องเอาขี่เลยว่าผิดกันหลดจักหรือเล่โดยลดจักเรปาปะเอาเก็บมาเลี้ยงลูกนี่เราก็บว่ได้เอาบอ่โดย บอกคนสลาจะ้อธิบายให้เราฟังนี่บอสะบอกมันเป็นแบบใดอธิบายแล้วแต่ว่าเขาไปอยากอยู่แล้วเขอยากเมือเ<อ>มือม่อกอ่ะเขาเว้วอ่ะเว้าอยู่พุนอยู่เฮือนลาวไม่อยากใดเลยปะกันเลยว่าปะกับป้า à nó lại chú, lại con, lại phi nông EPC, à, muốn gặp, muốn chơi, thang ai, trường, nó phi nông đó. à, có, lại là, lao hay đấy phi nông đó, ôi, bò chân bạn này nó, à, lao nó, ôi, à, trường à, thấy này đấy, là hay bò เอออย่างเี่แหละพี่น้องเนาะสลายสบางโดยเอาสลายนี่ทางลูกนี่สีติดอยู่กับแม่เนาะอ่าบดนี้แม่จากไปแล้วบ้านนี้ก็อาจจะแบบความคุ้นเคยแล้วก็ความชินมันยังบ่อยู่เนาาะบวภาษาบ้านภาษาลาเขาก็ยังย่านยังบ่คุ้นเคย อุม้มย่างมากนี่ไห้แล้วบ่ไหอ้อืมเนาะพี่เนาะเอ้ยน,นี่ได้อัน,นี่เนาะอ,อืมเนาะอยากทำอยากผู้สาเหตุอยู่น้ำกันจักเด็กจักหน่อยพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าผู้ชายเดี่ยงลูกน้อยเนาะอ,อืมเชียวบอกันเดี๋ยวถามเบิ่งน้ำว่าทางอันนี้อันทั้งเราป้าห้างกันแบบว่ามาพูดมาคุยกันนิดร้อยรับบอละ แบบใบรับตาเนี่ยยังอันนี้เราบอกสี่ห้างนยังเรียบร้อยเลยโอ้ป่าก็เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เรากอันมีลูกคนเดียวเพราะอะไรจ๊อนลูกกับลูกผู้หญิงซช่ไหเนาะโอ้ยสับพี่น้องเลยเนาะอ่ะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อเนาะ พบเจอกันนี่คือเก่าคือเดิมเนาะไม่นี้ค่ะนี่แหละพี่น้องผ้าปลกาโต้ปล่อยาปเบิ้ลมือเบิ้ลเบนเบิ้ลดิยุตได้เศร้าสิไปทางไรก็ยากลําบากพี่น้องอยเนาะเอเาดี๋ยวสิเห็นนี่ไรดิสันนี่เนาะตอนลูกเราติดเจ้าอยู่บอไงเจ้าติดอยู่คือเจ้าบ่เออขณะนั้นก็สิถามทั้ง อ้ายเจ้าละให้เจ้าอุ้มเราไปไหลบ่ได้ลองเบิ่งเนาะอืมถ้าว่าลูกบ่อยู่นําก็เอาแบบวิธีนี้แหละพี่น้องอ่านี่ไปเจอเห็นนํากันจักเด็กจักน้อยเนาะไนั่นก็ให้เจ้าอุ้มขึ้นไปถึงเฮือนก่อนก็ได้ล่ะเด้อขึ้นไปถึงเฮือนแม่เจ้าก็ได้อาปอันเดก็ให้เจ้าย่างมาพี่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้เว้านํากันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโพทั้งนั้นเนาะทางน่องฮังเนาะเออเอาเฮ็ดจังว่ากันพี่น้องเนาะมาฮู้จักนํากันก่อนเนาะว่าพี่น้อง FC นี่ทักถามเข้ามาหลายเดี๋ยวเบิ่งข้างล่าง่นึว่าเจืองเด้นี่เนาะดยเอาเนาะเออเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮู้จักนํากันออเบิ่งเด้อบ่เงนี่ก่อน ไปแล้วบ่ลูกเจ้าเอาเจืองเอาไปแล้วบ่โดทายุอันว่าติดอันลูกมันติดอันไอ้อยู่เนาะโดเออเรายังว่าบ่อันให้เออือนีได้กเจ้านะเมืองือเมืองโอ้เมืองเมืองเชปูนเฮาสิบ่เมืองธรรมดานี่บ่อื เป็นจังได๋น่ะอันลูกเมียเด้อแซ่นเมียเจ้าเด้เมียเฮาปะแล้วเมียปะฮะบ่คือเจ้าปะนี่น่ะเมียปะเมียปะเจ้าโดแต่กอนแต่แต่กอนหน้าพ่นก็เคยผิดเคยเถียงกันอยู่บ่ล่ะเคยอยู่อ๋ผิดกันเรื่อยอยู่บ่โดอผิดนี่นี่ทั้งเมียบ่คือทั้งผัวว่าทั้งดน่ะงเมีย เอาเมียว่าเป็นคนผิดนะโดยอ๋อเออเสื่อมลายกับไปทั้งเมียเนาะโดยอยู่น้ำกันได้จากปีแล้วล่ะจ้ยบ่อนเจ้าอยู่กับเมียเจ้านะเบ่นเส้นนั่นเลยก็ได้บ่อนว่าสองปีประมาณประมาณอ๋อสางครอบครัวน้ำกันนะไได้อ้ 2ปีแล้วเนาะแต่ว่าเคยแบบว่าเมียเจ้าก็เคยปะเมื่อหนีเมื่อบ้านมีจักเทื่ออยู่บ่แต่เก่าเก่าบ่เคยปะนว่าแบบว่าเคยเมื่อบ้านเมื่อหยังนั่นแหละเคยเมื่ออยู่บ่เคยแต่ว่าแล้วเวลาเราอยู่้ายเราก็เมื่ออยู่บ่นะเมื่อ เราแสดงว่านี่กันเวลาเทือแล้วเนาะเราอ่ามันหารืมถามเลยอยายุเท่าไรนะบ่งเอาอันเจ้าเป็นไอของทั้งอจืองเป็นหลังจากเจ้าแล้วก็ทั่งอันอเจืองบอกเราเปชิยูลาล่าสิบแปดหรือสิบเก้าบอกประมาณนี้เนาะ เห็นี่ได้ปาะนี่เนาะโอ้ยเี่เน,นอะไยเพลื่อนเรื่องห้างแบบว่าปะยากันคักแน่ลอบอ่ะนี่บอ่ะปะแล้วปะห้างแล้วอันทั้งทั้งนั้นกับมาคุยเรียบร้อยลอบอ่ะโดยโอ้พรามาก,ก่อนหน้าในเห็นเราเห็นยู่นี่ยู่มียเจ้าหน่อเนาะโดยงั้นเรามีผู้เบาบ่ จ้ะอยู่ฮู้เจ้าบ่ได้ถามแล้วบ่มันก็ต้องมีแนวมีอย่งได้สาเหตุแบบแรกน่ะลองเล่าให้บ่เสียงฟังเลยเริ่มต้นได้นั่นมันเป็นอยู่แล้วน่ะคือจักแล้วเราปะยนเราเฮ็ดเวกอยู่อยู่เวียงัน่ะถ้าเจ้าเจะไปเฮ็ดเวอยู่เวียงจันเอ้าเนยังต้องกันน่ะดเด มันคือปาง่ายแทเบนเพราะอะไรมันมันมีอีกอยู่ว่ามีสาเหตุง่ายๆมีแบบบ่แบบมีฮะโอ้เงี้ยนะโอ้เด้อเด้อไปเนาะไปว่าสิกินอยู่ได้นี่หิวเข่าอยู่นี่กินไม่ใช่ยังกินเข่าอยู่วะว่ายกไปไปเนาะ แม่เพิ่งก่อนไ,ปไปนม่ได้ไปถนนลวแนนเพิ่งแรกไปเบิ้งแน่เล่ากันข้อพื้นข้อไพ่ียบร้ดิ้ด้วโอ้ยไปเนาะคือว่าพิดกันแบบว,ว่าห้ายกันมีแค่นี้ใช่ไหมล่ะโดยพิดกันเรื่องรถ๋อพิดกันเรื่องรถโดย เออนนี้แหละบ bon ัเชงถาม่ามันมีผิดกันเรื่องสาเหตุอย่างนั้นมันต้องมีผิดอย่างนักนัก SDK, เรื่องทั้งหลายตั้งนึ่งอะไร un, ต่างะกันเรื่องรถแบบไรนะรถรถรถพอแม่แต่ว่าเราบ่ให้พี่น้องเอาขี่เลยบ่าผิดกันรถจักรหนึ่งบ่โดรถจักนั่นรถจักพอแม่โดทางทางเราโดบ่ทางพอแม่เขาเอาเลยเป็นยังกันะ ลาลาบหา้พีนองเฮาพีช่องอยากตัดไม้เฮ็ดฮือนกะบ,บ่ให้เออบัวไฮนั่นผิดกันบ่วอันรถจักนั่นรถจักของทางพ่อแม่เจ้าโดยแลวบดนี้อันเจ้านะ่ะเป็นเป็นคนถือสมบัติคันนี้น,<ด>นะ<ด>เป็นคนแค่แค่ว่าเป็นคนครอบครองรถจกักรคันนี้โดยอ่า บันนี้ทางเมียเจ้านันรานันบ่พอใจโดยอาใครมายืมมึงชืชีดแล้วบ่อยากให้ยืมโดยอืมสาเหตุก็ได้เกิดจากความบ่พอใจแบบซี่บ่บันนี้มีอันบออย่างนี้สใ่หรจะหหยแล้วกอนบ่หรือว่าแบบแบบนี้เนี้เอาหายมันเม่อเลย เมื่อละเาเวาละปะเลยล,ลูกเราเราปะเอาเก็บมาเลี้ยงลูกนี่เราก็บร่ได้เอาบ่เออบอกคนสลายอยู่พี่นี่ม่แต่อยากปาลูกเนาะผู้หญิงเนาะเลยสลายผู้ชายเ,เ,เอาไว้แต่ว่าลูกนี่เราก็บร่ได้ตั้งใจเอาเมื่อเรียงบ่นี่ยไโดยดูว่าเจ้าอยากเอาไว้บ่เราบ่อยากเลี้ยงเขาเอาเลี้ยง ເຮົາປ່າເຮົາຢຊຮັດວຽນີ້ກອົາລກນຫເົບິ່ງดูແລຕນີົຍັງວນຢູຍັຢລດຂາດແນາດມນນນມ່ນກັຈ มันเรื่องสัมีก็เอามาคิดเรื่องไงมันก็จริงชีแล้วมันก็เลิกห้างพาจากกันเนาะมันบริเมนแค่ๆแต่กับหนึ่งไม้มันบริเมนเรื่องของครอบครัวทั้งอันนี้เพราะรถก็เป็นรถของทางพ่อแม่เจ้าพ่อแม่ยูเราเอากติบ่บุญให้คนอื่นใช่แต่ว่าเราเอาเก็บมาคิดมาว่ามันบอกแม่แนวเนะนี่คือผลหี่อกว่าคนใช้ชีวิตน่ะผิดทางหลืมันผิดกับครอบครัวบ้านเจ้าอธิบายให้เราฟังยูบอสะว่ามันเป็นแบบใด อธิบายแล้วแต่ว่าเขาบ่อยากอยู่แล้วเขายกมืออ๋อเมื่อก็เฮาให้เมื่อมันเข้าเว้าเขาเว้าว่าเว้าอยู่พุ่นอยู่เฮือนลาวบ่อยากได้เลยปะกันเลยว่าปกับปสิเว้ากแปลว่าทั้งูเป็นเมียนี่พร้อมที่จะปอยู่แล้วนี่เนาะก็หาเรื่องเว้ารถจักรลากไปนะนี่บ่ ประมาณนี่บ่อแตเาเชียงฟังนี่เพระาะว่ามันมันเรื่องเบอร์จีมันกระช่วงสีฟังบุขึ้นบันไดนะนะจากคนที่จะสี่อยากไปย่างห้างบ้านนี้เอันเอนเฮือนซานหลังนี้บ่ที่ว่าสั่งอยู่น้ำกันนั่นแหละโดยทุกสร้่งอยู่น้ำกันตเตะหึนะพ่อายนี่นท่องแล้ว วันนี้เจ้าก็น,นอนอยู่นี่บ่กับลูกก็เฮาพเดียวเฮานอนลูกเฮานอนกับพ่อแม่อ๋อลูกนั่นขึ้นไปนอนกับพ่อแม่โดยแต่ว่วาเจ้าหน่นมานอนอยู่นี้เนาะโดยเพราะว่าส่วนลายนี่คือคือจิงมชีอะไรพี่น้องเรามานั่งนี่เพราะว่าลูกนี่ยังยังยังย่านอยู่เนาะ <ด>ยังโซลายนี่มิเตยอยู่น้ำผู้หญิงกันเยเนะเนิเนดน้อยกันวันนี้ก็เแม่ป้าจากแล้วก็ดูตีห้างแล้วมันก็มันแปับตู่ประทัน เกลื่องคองแล้วก็เมื่อเบิดแล้วบ่้ะเมื่อเมื่อหมดแล้วไก่ยังก็มีเมื่อหมดแล้วเป็ดยังมีเราเมื่อหมดเป็ดไก่กาโดยอ๋อเลี้ยงเป็ดน้ำสำโบเป็ดจะเป็ดเล้าเป็ดพ่อแม่เล้าเราเอามาเลี้ยงอยู่นี่เดี๋ยวว่าปะกันเราเอาหมดเดียว่าเอามาเลี้ยงอยู่นี่เขากะเท่าเจ้ากะเลี้ยงคือกันหรอวะโดยดูแลน้ำกันบ่กเดี๋ยวว่าบัดเมื่อเราขนมาหมดเลยโดยเออ ได้เสนอเดินทางพาจ่ากันก <ille. S 2> nope. nope. ็มีแต่ว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะตามว่ากินฮอดบอกระตะจีทานด้วยใดพีเองก็ต้องกินฮอดอยู่แล้วเนาะจะกินฮอดเราอยู่บ่างใชกินฮอดแต่ละเราบใ้ไป เขาเวาแล้วเป็นฮอและย่าไปกันไปละเขาเอาฮิดเขา๋อคือว่าจบเดี๋ยนาะ<ด>กันจบไปไป,ไปคือคือเจ้าไปหาจังสี่นี่กะมันทอกับเริ่มกันใหม่แล้วอ่นนี้เนาะ<ด>แต่เจ้าก็ต้องเชียร์ที่เชียร์ข้อแห่งเจ้าอีกนี่เนาะกันเชืว่า<ด>ก,ก,กับแบบใหม่นะเนาะ<ด>กับใหม่ยิน่ะเจืองลอกเราให้ฟังเมื่อวานนี่วันัะครนี่ว่าเอา้า khi nhìn cháu ôm luôn huôn bà huôn má hà, nó cô vợ nàng để bố hiến bảo mưa đấy, và sẵn mưa giảm bạn, dầm soang đi chứ, bảo ạ hôm nhảy mèo đi bơi đấy hả rồi, <c bringt spaghetti> <cuk> <c lockdown> ไดเนาะมีแต่ให้กําลังใจให้แล้วเนาะตอนนี้กเลี้ยงลูกบัดลูกผู้หญิงซ้ําบัดนี่เนาะออจักปีแล้วลูกจ้ได้ได้2ปี2ปีบ่พุ่นน้อยๆนะโดยก็เป็นผู้หญิงซ้ําบัดนี้เนาะคือวานเจ้าไปขอนุ่มน้ําทางกระเจืองน้ํามาให้ลูกกินนําจังบ่ขอน้ําลาว เราไม่ด้ขอแต่เราให้แต่พันหมดกับคอเด้อร์ออมันก็ลำบากแล้วบานนี่นะเพราะว่าต้องเบิ่งลูกและเจ้าบ้นานยนว่าอยู่กับเมียกับยังว่าเมียเอาลูกไปหาอยู่าก,กินมากกับยังอีกนิดนึงแต่ว่าดีได้ว่าพ่อกับแม่กหรยัอยงอยู่อยู่เนาะ<ด>นคือพ่อแม่เสียอย่างเช่นนีจจักไฟและสีเบิง่งดูแล

นี่แหละเนาะน้ำถลมหมดแหละนี่พี่น้อยกระเป๋ายังฉลาดนี่กระเป๋าพื้นบ่อโดยพื้นจุเนาะโดยอ๋อเพ่หานี่นะเมียพื้นนี่เราบ่นเมื่อบ่อใช่บ่ออือโอ้นี่พี่น้อยนี่เคื่อนช้าน,นี่เนาะ Cái lạc lạy yêu là bỏ món lạp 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 นี่ทำนี่บ่โดยเอออ่ากะเกอะอันนี้เนาะปุ๋ยบ่วงเด้แสกเป็นพวกอันนั้นได้ใส่ใส่เบิร์ตบอมีบ่มีแต่มีน้อยนึงอือไงพอดเนาะโดยอะโล่งถี่น้อยเนาะบ่มีแยงเนาะมีแต่เอ่อในหน่อยเนาะโดย mắc nó đó, nó đang ăn lâu mì con cái đấy xem Là biển lâu cả nó Ôi đấy, mình nói hết cái đó này. Chắc mưa là có lợi lai lại ได้ละหามือหกมือสาหน้ามือนี่บอเบเคยพิเทียงกันนี่บอละเคยตีเคยยังลงมือกันนี่บ่บอบ่เคยมันคือปะง่ายแทสนะีรเนาะมันคไปก็ไปแค่เดียวระเขาอยากไม่อยากเอา เขาอยากอยู่แล้วเว้าคนบ่อยากอยู่นอมันโมย่าเลยเนาะโเนาะเถาแก่ในโฮมก็เว้ากับละเว้าละเราอยากอยู่เราเว้าแต่คือเดียวอยากอยู่เว้า่นใดก็อยากอยู่ก็เลยแบบพะกันเนยเดี๋ยว่าแค่ว่าเขาว่าเถ้าแกในโฮมนี่หนึ่งไม้เพิ่งก็ต้องสั่งสอนกรอนรอบแรกเนาะ ซ่อมซอนก็บ่ได้เราอยากอยู่คือเก่าอ๋อแต่แค่ว่าเฒ่าแก่ในโฮมช่างซอนก็เราบ่ฟังเลยโดอยู่คืออยู่บ้านบ่เสียงนี่แบบมีได๋ก็อ่าถ้าว่าสิเลิกลากันนี่เพิ่นยังบ่ให้ปะกันได๋คือแบบนี้ดนะเพิ่นสิให้พัเวลาน่ะประมาณ1เดือนเต็มที่น่ะ1เดือนบ่ให้ปะกันเลย ถ้าปะกันเล็ดขาดปักเร้่อนี่ผู้หญิงนี่ต้องเสียเงินให้ผู้ใช้มันจะมีกฎอยู่คืออย่างว่าอย่างนี่เพราะว่าก่อนจะแต่งกันนี่เพิ่นสี่วอกกันแนี้ยนั้นเป็นยังจังหวะนั้วนั้นกับเพื่อยังเชื่อแล้วเพื่อปะกันนี่บุญยังให้ปะพูดไปเลยอ่าคือว่าเธอคือนุ๊กนตัวอย่างคือเมียเจ้าป้าไปเช่นนี้เราบุญยังให้ทางผู้ใหญ่ตะแก่ในโฮมอ่าอบรมสั่งสอนก่อนนี่คือปะาไปเช่เรื่องนี่เราเสียงัวเสียงยังให้ทางตะแก่ในห้องกินเลย แต่พัดประมาณเดือนนึงถาว่ายังหักแพงกับจังกัมมาหากันอีกเหมือนกับปกตินะแต่ออว่าผ่านบุดไปเดือนหนึ่งแล้วนี่ยังบวกกัมมาหากันก็แม้นว่ามีการผู้ใดที่ว่าอยากฟ้าก็ไม่ต้องเสียเงินให้ผูนน้นัออ้นเสียมืวเสียมูเสียยางให้ทางตะเกนในห้มกินเนาะตามพี่ตามคลองออนะแต่นี่เราบ่าด้ด้อันนี้เลยเนาะออไปเลย ฮ oh. ะมีแต่ว่าแล้วเนาะทาง่ายกับบ่ท่านพีน่น้องเพื่นกับอยากให้มาถามว่ามันแมนแท้บ่แล้วก็อยากอยากเห็นแหละเนะ oh. าะบ่เคยได้จากเทือเป็นถามมาหลายนะ,ะทางผูเซียงกักบ,บริสุซื้ออย่างมา,ามทำพิโดนมาแบบกระทาน,นหันเน่มีแต่ว่า ทางเบิ่งเนาะอันนั้นก็สิมาเยี่ยมยามใหม่อีกเวลาเด้อเอาวจังได๋ก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อมันผ่านพ้นไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะเออเริ่มต้นใหม่ก็เบิ่งลูกเต้าเฮาพี่บดนี้กเนาะอย่าไปใคนที่มันมันาเฮาเอออย่าไปใใจอ่าเบิ่งลูกเต้าพี่บดนี้กเนาะเออดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวเสนาเดี๋ยวบริษัทสิมาเยี่ยมยาไม่ได้หลายเด้อเดี๋ยวเจ้าไปเอาลูกเจ้าก็ได้ถ้าทางกระเจียงมาปุ๋ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสบายดีได้หลายเด้อโอ้ยเอาเนาะโอ้ยพี่น้อยบริษัทื่ออันนี้มาใช่เเดี๋ยวฟังบริษัทพี่น้อยมันอะไรก่อนมาเนาะพื้นก็เป็นกระสอบเลยเนาะกระสอบเป็นอันนี้เลย นะพี่หน่อยเนาะก็สไตล์เดียวกันกับทั้งกระเจื้อนเนาะคำว่าคำจาบางคนบ่คอยว่าออกปัญใดแต่ว่ากับพระห้างกันแท้อะไรพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องเล่าหนี่เกิดจากใดสาเหตุใดนี่เกิดมันกับยังบ่นั่งปัญใดพี่น้อยเนาะแต่ว่ากับขวบเนี่ยคนสีปะเนาะว่าเรื่องปะเบียกอยู่น้ำผัวกับอีกนิดหนึ่งได้พี่น้องเนาะก็เลยเก็บเอาเรื่องแบบพิษเล็กๆน้อยๆมาว่าใส่ อาก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นกำลังใจทางน้องเพี่นนท์และพี่น้อยนอเลี้ยงลูกน้อยต่อไปบ้านนี่แจ็กสีจังไรและนี่ก็เนาะเอ้ยพี่น้อยเนาะอือเอาตันนี้ให้กําลังติดตามทางเคสของทางอาเจืองพี่น้อยแต่ว่ามาประสบกับทางนี้น้ำเนาะเนาะจังไดกัดไปตามเหตุตามพุ่นและพี่น้องเนาแจ็กสีว่านอใดเนาะ ปะกันห <Tory>. ้างกันมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราพี่น้องเนาะบัวเถ่าบัวแก่บัวน้อยบัวนมเนาะมันเกิดขึ้นกันกับทุกคนพี่น้องเนาะเพราะว่าหลายคนก็ว่าโอ้ยฉันเลยเอาแต่น้อยลายกับปะห้างกันมันก็บ่มีแต่เด็กน้อยนะแต่โมเสียงเบิ่งนี่พี่น้องเนาะผู้เถ่าผู้ห้างกันยังปะกันเต็มอยู่ป้ากันแล้วก็เอากันไม่อ่าสรุปแล้วนี่มันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้อยเนาะอยู่ที่ว่าเฮานี่สิยึดมั่นได้ซ้ำใด เนาะบาปรข้บประคองกัน,นได้ชำใดเนะาะมีเกิดก็ต้องมีล้นคือใบไมไนนะ้อะไรพี่น้องเนาะยังเขียวอยู่ก็ยังล้นมันบ่ต้องรอให้ถึงเห่าอันนี้ตัวอยา่างขึ้นสินะนะ้นสิ้ละพี่น้องเนาะคุยฮักแพงกันอยู่ดีๆแต่ไมคิดว่าจิปักใบบาทเดียวนะเานาะป่ะเนาะมีแต่ว่าหู้จักน้ำกันนี่แหลนะพี่นะ้องเนาะเป็นกําลังใจทั้งผู้จาา่จาแลา้วก,ก็ทนะั้งผู้ยูเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอยมันแตกแยกกันแหละไม่ได้ว่ากันสู้ๆละแบบนี้เนาะ ต่างคนต่างไปสร้างกันเติบโตไหมวานนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางตัวบุเชียงกับลาพี่ละน้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหนะ้าคลิปนี้บายบายเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบ,บายดีพี่น้องเนาะสบ,บายดีพี่น้องด้วยเนาะ